สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับคุณป้าพาเพลินนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลิน จะมาพาทำ ดอกคุณนายตื่นสายที่เขา เริ่มหมดอายุแล้วจะไม่ค่อยออกดอกคือ ต้นจะโทรมละ ก็เดี๋ยวคุณป้าจะพาทำว่า เราจะทำยังไง แต่เราจะไม่ปลูกใหม่นะ เราจะไม่ใช้วิธีปลูกใหม่ เราจะใช้วิธีโดยการตัดออกให้เหลือแต่ ต้นแล้วก็บำรุงเขาใหม่นะคะ วิธีนี้จะเร็วกว่าปลูกใหม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราปักเลย ดอกนี่เราก็จะไปไว้ปลูกใหม่ก็ได้นะคะ ทำเป็นกิ่งพันธุ์ต่อไปได้เลย นะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเอากิ่งที่แก่ๆแล้วก็โทรมๆออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะได้คุณนายตื่นสายประมาณนี้นะคะ เราก็มาพรวนดินให้เขา พรวนดินเพื่อกลับหน้าดินสักหน่อยนะคะ พรวนดินไปเลยค่ะ เรามาดูแล้วกระถางนี้นะคะ คือต้นตอเขาเหลือน้อย มันจะไม่หนานะคะ เราก็เอากิ่งพันธุ์ ที่เราตัดออกเมื่อกี้เนี่ยปักเสริมเข้าไปเลยได้เลยนะคะ ปักเสริมเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยว เรารดน้ำให้เขานะคะ เราก็ดู กระถางไหนดินมันน้อย เราก็เอาดินเสริมเข้าไปได้เลย นะคะ ตักดิน เสริมเข้าไปได้เลย เพราะว่าคุณนายตื่นสายเนี่ย เขาตายยากอยู่ละ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ เสริมไปได้เลยค่ะ ทับไปได้เลยไม่ตาย ตอนนี้คุณป้าก็ได้ พรวนดิน ปัก ต้นที่กระถางที่มันบางๆก็เอากิ่งพันธุ์ปักเพิ่มลงไปแล้วนะคะเอาดินใส่เติมลงไปให้เต็มตอนนี้คุณป้าก็จะมาใส่ปุ๋ย คือปุ๋ย ป้าใช้ปุ๋ยยูเรียเลยนะคะ ปุ๋ยยูเรียโรยใส่ไปเลยนะคะ ป้าก็ใส่ไปแบบนี้เลย ใส่ปุ๋ยยูเรียให้ทั่วทุกกระถางเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็รดน้ำเลยขั้นตอนสุดท้ายละ นะคะ รดน้ำลงไปเลย เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลาย ค่ะ แล้วเสร็จแล้วคุณป้าก็จะเอา ไปวางไว้ แล้วก็น่าจะสักประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวคุณป้าจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะว่าเขา แตกและงดงาม ขึ้นขนาดไหนนะคะ
วันนี้เรามาพบกันผ่านไป1อาทิตย์สำหรับดอกคุณนายตื่นสายที่เราได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ที่เขาหมดอายุแล้วแล้วเราตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไว้รดน้ำไว้เป็นเวลา1อาทิตย์ผ่านไปนะคะตอนนี้เขาเริ่ม ออกดอกแล้วนะคะเริ่มออกดอกแตกกิ่งแล้ว นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะแล้วก็รวดเร็วไม่ต้องปลูกใหม่ นะคะ นี่ วันนี้แดดแรงมากเลย แต่คุณนายตื่นสายเขาชอบแดดอยู่แล้วนะคะนี่ที่เราทำไว้นะคะ1อาทิตย์ผ่านไปก็ได้แบบนี้นะคะเดี๋ยว วันนี้คุณป้าพาเพลิน ขอลาทุกคนไปด้วยดอกคุณนายตื่นสายสวยๆที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไว้เมื่อ1อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เขาหมดอายุเราไม่ได้ปลูกใหม่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำนะคะเป็นวิธีง่ายๆนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้กับคุณป้าพาเพลินด้วยนะคะไปแล้วค่ะไปกับแดดร้อนๆแล้วก็คุณนายตื่นสายนะคะสวัสดีค่ะ